คือมันเป็นภาษากายว่าฮุนมาเนตเริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวว่ามันจะเกิดสงครามแล้วเพราะคนไทยเนี่ยเขาไม่ยอมแล้วกดดันรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยจำต้องคุณเห็นรัฐบาลไทยไหมสุดท้ายคืออะไรข่าวออกมาหนาหูมากส่อว่าจะมีการยึดอำนาจนะครับถ้ารัฐบาลยังควบคุมสถานการณ์ความสงบไม่ได้นะนะทหารส่อว่ายึดอำนาจนะครับรัฐประหารนะครับไอตัวที่ออกมาเชียร์รัฐบาลก็ไอส้นตีนจริงๆเลยบอกใครผลักดันว่าจะมีรัฐประหารเนี่ยนะผิดกฎหมายนะคือพวกนี้เนี่ยนะครับผมถึงบอกว่าตีนจริงๆนะครับคือวันนี้คนไทยเนี่ยเขาต้องการปกป้องศักดิ์ศรีเราไม่ได้ไปยิงเขาตายเขาบอกเรายิงตายเหตุการณ์ทุกอย่างไม่ได้เกี่ยวกับปราสาทตามจุดต่างๆของไทยเลยสัตว์มันโยงมาหมดเลยคุยไม่รู้เรื่องอย่างนี้ควรจะคุยดีกับมันไหมฮุนมาเนตกลัวมากนะไม่ได้กลัวรัฐบาลไทยแล้วแต่กลัวกองทัพไทยกลัวประชาชนคนไทยครั้งนี้ผมว่าต้องเอาให้เป็นบทเรียนอย่างหนักสำหรับฮุนมาเนตไอ้สองพ่อลูกครอบครัวฮุนเซนเนี่ยเอาให้มันรู้เลยว่าต่อให้มึงรู้จักกับผู้นำประเทศใครก็แล้วแต่เป็นรัฐบาลแต่ไม่ใช่ว่ามึงจะมาทำทุเรศทุเรศอย่างนี้กับประเทศไทยนะมึงมาเหยียบศักดิ์ศรีของประเทศไทยสองพ่อลูกนี้กระหายอำนาจนะครับพยายามยั่วยุทำให้เกิดสงครามแต่พอกองทัพไทยเขาบอกว่าถ้ารัฐบาลบริหารอำนาจไม่อยู่นี่ประชาชนเชียร์รัฐประหารแต่หลังจากนี้นะครับพี่น้องอย่าเพิ่งดีใจเพราะฮุนมาเนตจะไม่ล้มเลิกความพยายามความชั่วร้ายของมันนะมันก็ยังเอาปราสาทเนี่ยขึ้นศาลโลกอยู่ดีนะครับตามเจตนารมณ์เดิมของมันแต่มันไม่กล้าลุกคืบมาในผืนแผ่นดินไทยอีกต่อไปถ้าลุกคืบมาเขตโนแมนแลนด์มันก็กระจุยกระจายกลับไปความกระหายอำนาจของสองพ่อลูกทำประเทศเขมรเกือบชิบหายและสร้างความแตกร้าวให้กับความสัมพันธ์ของประเทศไทยกับเขมรซึ่งฝ่ายค้านของเขมรไม่เห็นด้วยประชาชนเขมรส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยวันนี้ออกมาเลยบอกอย่าด่ารัฐบาลเขมรนะฮุนเซนบอกอย่าด่าลูกกูนะเพราะลูกกูเป็นนายกการกระหายอำนาจของฮุนเซนกับของฮุนมาเนตมันจะถึงจุดจบของตระกูลฮุนเซนมันจะถึงจุดจบของตระกูลสองพ่อลูกเนี้ย บอกเลยฮุนเซนบอกไม่ต้องโทษรัฐบาลลูกชายเพราะอะไรเพราะคนที่ปิดด่านมันคือรัฐบาลไทยทัวร์ไปลงรัฐบาลไทยได้เลยนะครับไม่ต้องมาลงรัฐบาลเขมรดูความทุเรศมันสิดูความทุเรศมันสิฮะมีญาติไม่ต้องนับญาติมีเพื่อนไม่ต้องนับเพื่อนกับคนพันนี้นะครับคนชิงหมาเกิดอย่างนี้ไม่ต้องนับญาติไม่ต้องนับเพื่อนพูดกันแบบนี้เลยครับไม่ต้องมีความเกรงใจ เพราะฉะนั้นมันกระหายอำนาจ นะครับมันกระหายอำนาจการเลือกตั้งจะถึง การกระหายอำนาจของฮุนเซนกับของฮุนมาเนตมันจะถึงจุดจบของตระกูลฮุนเซน มันจะถึงจุดจบของตระกูลสองพ่อลูกเนี้ย เพราะฝ่ายค้านโต้แรงครับ ประชาชนเขมรก็โต้แรงครับ นำประเทศเขมรเข้าสู่สภาวะสงคราม มันเลวได้อะไรล่ะครับเนี่ย มันเลวได้ถ้วยเลยฮะ แล้วประเด็นคือวันนี้เนี่ยนะครับ พอแม่ทัพภาคแสดงความขึงขัง นะครับ ตอนแรก รัฐบาลไทยไปเจรจาทำเป็นเล่นตัวไม่รับข้อเสนอ ไม่รับข้อเสนอไม่เป็นเดือดเป็นร้อนทองไม่รู้ร้อนน่ะพูดกันง่ายๆอยู่เฉยๆมึงดิ้นมาหากูเอง ฮุนมาเนตฮุนเซนมีความมั่นใจกูรู้จักกับผู้นำประเทศพวกมึงเป็นใคร ย่ามใจนะครับ คุณรู้หรือเปล่า การปิดด่านเนี่ย หรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นเพราะมวลมหาประชาชนเนี่ยกดดันรัฐบาล แล้วรัฐบาลต้องต้องขยับอ่ะพูดกันง่ายๆวันนี้มันแสดงให้เห็นว่าประประเทศไทยเนี่ย คือประชาชนเป็นเจ้าของ คุณจะไปรู้จักระดับผู้นำเรื่องของแม่งคุณ เรื่องของแม่งคุณเลยคุณจะไปเป็นพี่น้องกับระดับผู้นำเรื่องของแม่งคุณเลยคุณจะไปเป็นพี่น้องไปเป็นเพื่อนสนิทก็เรื่องของแม่งคุณเลย คุณจะไปยึดทรัพย์ นะครับนักการเมืองในพนมเปญก็เรื่องของแม่งคุณเลยไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนคนไทยวันนี้คุณมาเหยียบจมูก คุณบอกว่าต้องการสันติวิธี ต้องการเจรจาแต่ไอชิบหาย เกณฑ์ทหาร หมื่นห้าพัน นายไปประชิดชายแดน หันปลายกระบอกปืนมาที่อะไรฝั่งประเทศไทย ไอชิบหายนี่คือสันติวิธีเหรอครับ นี่คือสันติวิธีใช่ไหมฮะ นี่อย่างนี้เขาเรียกสันติวิธีใช่ไหมของบ้านมันอ่ะ บ้านมันมันเรียกอย่างนี้ใช่ไหม บ้านมันเนี่ยหันปลายกระบอกปืน ไปทางชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย แล้วไปบอกเขาบอกว่าเราต้องการเจรจา นะครับ บน พื้นฐานของสันติวิธี มึงไปบอกโลกไหนเขาก็ไม่เชื่อมึงหรอก ปากบอกสันติวิธีแต่เอาปืนไปจ่อหัวเขาแล้ว คืออะไรอ่ะ มีใครเชื่อ ไปตอหลดตอแหลกับศาลโลกว่าไทยยิงก่อน ไทยยิงก่อน ไทยมายิงทหารกัมพูชาเสียชีวิตไทยเริ่มก่อน ทั้งที่ไม่รู้สาเหตุอีโนอีเหน่อะไรเลยว่ามันตายโหงตายห่าเพราะอะไร ทหารเขมรตายโหงตายห่าเพราะอะไรยังไม่รู้เลยครับ ถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับมันตายโหงตายห่าเพราะอะไรเนี่ย แล้วผมถามจริงเหอะ มันจะตีมือตีอื่นไปอีกนานไหมบอกสันติวิธีแต่ ขนอาวุธทั้งคลังแสงไปประชิดแนวชายแดนหันกระบอกปืนใหญ่มาที่ประเทศไทย นี่ดีนะรัฐบาลไทยเชื่อว่ามันกำลังจะสันติวิธีกับเราแต่ประชาชนคนไทยแม่งไม่เชื่อ เพราะประชาชนคนไทยไม่ได้ไม่ได้โง่เหมือนควาย ไอ้นี่เขากำลังจะทำสงคราม นะครับเขากำลังจะทำสงคราม ไอ้นี่เนี่ย พอแม่ทัพภาคที่สอง ขึงขังขึ้นมา พอกองทัพขึงขังขึ้นมาบอกว่าไม่รอคำสั่งจากกลาโหมหรือรัฐบาลรัฐบาลไทยใดๆทั้งสิ้น ถ้ามีใครเหยียบอาณาธิปไตย ของประเทศไทย นะก็ต้องปกป้องอย่างสุดชีวิต เท่านี้ครับ หางจุกตูดนะ แล้วหางจุกตูดจริงๆครับ เพราะมันมีความกลัวเกิดขึ้นในใจของสองพ่อลูกพวกนี้แล้วว่า เอาชิบหายแล้ว การรู้จักผู้นำประเทศไม่ได้เป็นประโยชน์กับเราเลยนี่หว่า เพราะประชาชนมันไม่ฟัง มันฟังแค่ความจริงนะคนไทย คนไทยไม่ได้กินหญ้านะครับ คนไทยฟังแค่ความจริงว่าวันนี้ความจริงมันคืออะไร มึงมาเหยียบศักดิ์ศรีแล้วมึงอ้างศักดิ์ศรีว่าคนไทยเหยียบศักดิ์ศรีชาวเขมร ทั้งที่ตัวมึงอะตัวดีนักเลย ตัวมึงตัวดีนักเลยที่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีคนไทย มึงมาขุดคูคลองตามแนวระนาบประชิดชายแดน มึงจะดำดินเหรอกูถามจริงเหรอ เออมึงเป็นขอมมึงจะดำดินเหรอครับหรือยังไงครับเนี่ย คือเข้าใจว่าเรื่องชื่อลือชาเรื่องดำดินอันนี้เข้าใจเลย แต่นี่มันยุคนี้ยุคนี้เนี่ย มันสมัยไหนแล้ว วันนี้แม่ทัพภาคเอาจริง นะครับกองทัพเราเตรียมพร้อม ประกาศแสนยานุภาพ คือเอากันง่ายๆ ฟังท่านเสรีพูดเนี่ย จับใจจริงๆใครจะไม่ชอบไม่เป็นไรนะ ท่านเสรีบอกว่าถ้ามึงเปิดหน้ากันอย่างนี้ ประกาศยึดกรุงพนมเปญเลย ให้มันได้อย่างนี้ดิ คือ คุณดูนะ หลังจากที่ยังความรู้สึกคนไทยไม่ใช่รัฐบาลนะเพราะรัฐบาลไม่มีทีท่าอยู่แล้วบอกว่าสันติวิธี แต่คนไทยเขาไม่เล่นด้วยอ่ะ คนไทยเขาไม่ตามเกมของฮุนเซนด้วยอ่ะ คนไทยคุณดูนะครับ วันนี้แค่ประกาศ ไอ้กฎอัยการศึกแค่วันเดียวหรือเดี๋ยวปิดด่านแค่วันเดียวยังไม่ถึงวัน สายธารหลั่งไหลทั้งข้าวของทั้งยางรถยนต์ทั้งอะไร นะครับข้าวของเครื่องใช้ไปประจำที่ชายแดนหมดแล้วไปเป็นกองหนุนให้หมดแล้ว เพราะคนไทยโดนเหยียบย่ำศักดิ์ศรี เอาพอมาอย่างนี้อย่าปลุกข่าวเท็จ รัฐบาลดีอีก็บอกว่าอย่า ดีอีเขาบอกว่าอย่าปลุกข่าวเท็จผมว่าที่พูดไปเนี่ยมันไม่มีเท็จหรอกครับ ไอ้ชิบหายนี่ที่พูดไปนี่ความจริงทั้งนั้นเลยของมันจะขุดดินเข้ามาเนี่ยมันจะดำดินเข้ามาในประเทศไทยอยู่แล้ว คุณเห็นไหม วันนี้พอกองทัพไทยขึงขังมันกลบนะครับไอ้คูร่องน้ำตรงตรง บ้านน้ำยืนน่ะแทบไม่ทันทำให้อยู่สภาพเดิมถอยร่นออกไปอยู่ที่เดิม นะครับตามประจำตำแหน่งนะ ตามปีเท่าไหร่นะหกเจ็ดเหมือนเดิม หางจุกตูดนะ เพราะฮุนเซนมันคิดในใจแล้วว่าไอ้ชิบหายแล้ว นี่การรู้จักผู้นำเนี่ยของประเทศไทยแล้วเป็นพี่เป็นน้องเป็นเกลอกันแม่งไม่ได้ช่วย หาอะไรเลยเนี่ย วันนี้คนไทยเขาไม่ยอมอ่ะ แล้ว บอยคอตสินค้าแล้วเสือกมาบอกอีกว่าคนไทยอ่ะที่เดือดร้อน เพราะนำเข้ามากกว่าห้าเท่าปีหนึ่งหลายหมื่นล้านแสนล้าน เออแต่คนไทยบอก จะเดือดร้อนขนาดไหน ต่อให้ไม่มีกินกูก็ยอมจะตาย นะ ต่อให้ จะนำเข้ามากกว่ามึงสิบเท่า กูก็ยอมตายคนไทยคุณก็ดูสิ เออ พอถึงเวลาเขารักใคร่กันคุณเห็นไหมล่ะ หนาวสิครับฮุนเซน นะสกรูถอยหลังทันที พอตอนเช้าฮุนเซนออกมาปัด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 เดือดพล่านเลย ตอนเที่ยงเที่ยงลูกออกมาบอกว่ายอมเจรจาแล้วนะ นะยอมเจรจาข้อพิพาทแล้วนะ เสนอสามข้อครับพี่น้อง เสนอสามข้อยอมเจรจาแล้วหลังจากที่พ่อนะครับพล่านดิ้นอย่างกับหนอนโดนน้ำร้อนลวกอะคุณเข้าใจไหม ตัวลูกก็ดิ้นไม่แพ้กันเลย จากที่แบบ นะ ท่าเยอะไม่ยอมเจรจาไม่พูดไม่เอาไม่ถอย กลับเสนอ นะครับข้อตกลงสามข้อในการเคลียร์ข้อพิพาทในเรื่องของเขตแดนครับ ข้อที่หนึ่ง คือมันใช้สมองอะไรฮะ สมองหมาปัญญาควายมากผมพูดเลยไอ้ฮุนมาเนตเนี่ยนะ ข้อที่หนึ่ง ไอ้ไอ้ปราสาทที่ถกกันเนี่ยเอาขึ้นศาลโลกหมดเหมือนเดิม คือมึงเสนอเนี่ยมึงไม่ต้องพูดยังจะหล่อกว่านะครับ คือการแสดงอาการจากที่เฉยนิ่งเฉยเฉยชาของฮุนมาเนต ประเทศไทยก็เป็นฝ่ายที่วิ่งเข้าหาเจรจาตลอด คราวนี้เฉยไม่ได้แล้วเพราะอะไรฮะ ชาวเขมรที่ได้รับความเดือดร้อนจากปิดด่านก็กดดันรัฐบาลไอ้ฮุนมาเนตนั่งไม่ติดเก้าอี้แหละ แล้วประเทศเขาจะกำลังเข้าสู่สภาวะสงครามเพราะ กองทัพไทยเปิดฉากเปิดหน้าจริงจังเต็มที่ เต็มที่ อันนี้สอง สามฝ่ายค้านของเขมรกดดันเต็มพิกัด จนฮุนมาเนตมันก็นั่งไม่ติด สุดท้ายจากที่ว่าพี่หล่อๆรอให้ไทยมาง้อ คราวนี้ไม่ใช่ เสนอข้อพิพาทสามข้อ ข้อแรกอย่างที่ผมบอก เอาขึ้นศาลโลกให้หมด แม่ง ถ้าไม่ได้กินหญ้าคนไทยคงไม่รับข้อเสนอมึงหรอก ข้อที่สอง ส่วนไอ้ไอ้เขตที่เหลือนอกเหนือจากปราสาทที่มีปัญหากันเนี่ยนะ ก็ยังมีอีกสองจุดสามจุดเนี่ย ก็เอาตามคณะคณะกรรมการ เจ บี ซี ใช่ไหม ตกลงกันไม่เป็นไรไม่ต้องไปถึงศาลโลกเราตกลงกันได้ ข้อที่สอง ข้อที่สามยึดสันติวิธี คือที่มึงพูดสามข้อไม่เป็น อะไรเลยครับ ไม่ได้เป็น ตีนอะไรเลยครับ คือมันเป็นภาษากายว่าฮุนมาเนตเริ่มกลัวแล้ว เริ่มกลัวว่ามันจะเกิดสงครามแล้ว เพราะคนไทยเนี่ยเขาไม่ยอมแล้วกดดันรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยจำต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณเห็นรัฐบาลไทยไหมสุดท้ายคืออะไรอ่ะ ข่าวออกมาหนาหูมาก ส่อว่าจะมีการยึดอำนาจนะครับ ถ้ารัฐบาลยังควบคุมสถานการณ์ ความสงบไม่ได้นะนะ ทหารส่อว่ายึดอำนาจนะครับ รัฐประหารนะครับ ไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่ออกมาเชียร์รัฐบาลก็ไอ้ส้นตีนจริงๆเลยบอก ใครผลักดันว่าจะมีรัฐประหารเนี่ยนะ ผิดกฎหมายนะ คือพวกนี้เนี่ยนะครับ ผมถึงบอกว่า มัน ตีนจริงๆนะครับ ไม่รู้ผมจะใช้คำไหนนะครับ คือวันนี้คนไทยเนี่ย เขาต้องการปกป้องศักดิ์ศรี นะครับ เราไม่ได้ไปยิงเขาตาย เขาบอกเรายิงตาย เราไม่ได้ เหตุการณ์ทุกอย่างไม่ได้เกี่ยวกับปราสาท ตามจุดต่างๆของไทยเลยสัตว์ มันโยงมาหมดเลย คุยไม่รู้เรื่อง ผมถามว่าอย่างนี้ควรจะคุยดีกับมันไหม ฮุนมาเนตกลัวมากนะ ผมบอกเลยนะครับ ฮุนมาเนตกลัวมาก ไม่ได้กลัวรัฐบาลไทยแล้ว แต่กลัวกองทัพไทย กลัวประชาชนคนไทย ครั้งนี้ผมว่าต้องเอาให้เป็นบทเรียนอย่างหนักสำหรับฮุนมาเนตไอ้สองพ่อลูกครอบครัวฮุนเซนเนี่ย เอาให้มันรู้เลยว่า ต่อให้มึงรู้จักกับผู้นำประเทศ ใครก็แล้วแต่เป็นรัฐบาล แต่ไม่ใช่ว่ามึงจะมาทำทุเรศทุเรศอย่างนี้กับประเทศไทยนะ มึงมาเหยียบศักดิ์ศรีของประเทศไทย สองพ่อลูกนี้กระหายอำนาจนะครับพยายามยั่วยุทำให้เกิดสงคราม แต่พอกองทัพไทยเขาบอกว่า ถ้ารัฐบาลบริหารอำนาจไม่อยู่นี่ ประชาชนเชียร์รัฐประหาร สุดท้ายรัฐบาลทนแรงกดดันไม่ไหวก็บอกว่าเอ้าไม่เป็นไร อำนาจทุกอย่างนะ ให้อยู่ที่กองทัพเลย ถ้ากองทัพมองว่า เขมรรุกจัดการได้เลย ทันทีที่มีคำสั่งนี้ออก บอกว่าแล้วแต่ทหารปิดด่านทันทีคุณเห็นไหม ความชิบหายมาเยือนเขมรทันที ผมถามว่ามันต้องเล่นแบบนี้ เอาให้มันหนาวขี้ไปเลย นะครับ คือมันความมันทุเรศคนมันทุเรศสมองมันตื้นเขินนะครับ เหมือนคนแบบไม่เต็มบาทโอ้ยกูรู้จักผู้นำประเทศอะไรก็เคลียร์ได้ไม่ใครไม่กล้ามายิงกูหรอกไม่กล้ามาทำอะไรกูกูมาเหนือ นะครับ ผมไม่อยากจะพูดนะครับเดี๋ยวไปด้อยค่าประเทศเพื่อนบ้านอีก มีกำลังพลแค่หยิบมาหยิบ <laughs> หยิบมือ คุณดู คุณดูสิครับ แล้วผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยมันต้องสั่งสอนให้มันรู้นะครับ ไทยก็ไม่ได้อยากที่จะทำให้มันเกิดสงครามหรือสร้างสงครามหรือจะรบกับใครหรอกเพราะไทยเนี่ย ไทยนี่รักสงบอ่ะ เราเคยหาเรื่องเขาไหมล่ะ เราเคยไปรุกรานเขาไหม ก็ไม่เคยแต่คนอื่นมารุกรานแล้วคุณจะนั่งสวดมนต์อยู่ได้ไหม ฮะคุณจะนั่งประนมมือแล้วบอกสันติอยู่ได้ไหมเขามาขุดดินยังเหลือแต่ดำดินมาหาเราแล้วอ่ะ ฮะ เขาขอมดำดินน่ะเคยได้ยินไหมขอมดำดินน่ะ แต่คุณจะมานั่งสวดมนต์ประนมมืออยู่ได้ไหม แล้วบอกขันติอดทนขันติอดทนเนี่ยได้ไหม มันไม่ได้ไงเพราะทหารเขาไม่เอาด้วย ถ้าคุณไม่ให้อำนาจทหารทหารก็ยึดอำนาจการปกครอง ก็แค่นั้น ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย มันเป็นบทเรียนของรัฐบาลไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าขันติอดทนขันติอดทนนะผมบอกเลยว่าถ้าคุณยังไม่ให้อำนาจกองทัพนะ แล้วกองทัพไม่ปิดด่านไม่อะไรนะป่านนี้นะโอ้โห คุณยังโดนทัวร์ลงหนักกว่านี้ผมพูดเลย รัฐบาลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันสร้างความรักความกลมเกลียวให้กับคนไทยจริงๆนะครับ ผมถึงบอกเลย อืม นั่นแหละครับ ผมถามว่าคนไทยคนไหนไม่โกรธมั่งวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเอาผมถามแค่นี้มีใครไม่โกรธมั่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีใครบอกขันติ มีอยู่ไอ้โดงอัตชัยอัตอะไรเนี่ยไปด่าแม่ทัพภาคที่สองคนที่ประกาศปิดด่านว่าโอ้ยมึงรู้เยอะไอ้แม่ทัพภาคที่สองมึงรู้เยอะ โอ้โหมึงเนี่ยตัวดีเลยปลุกปั่นข่าวเท็จข่าวปลอมไอ้โดงอัตชัยใช่ไหม โอ้โหไปด่าซะ ทัวร์ก็ไปลงบ้านไอ้โด่งมันเรียบร้อยแล้วฝากบอกมันด้วยนะครับถ้าใครเป็นเพื่อนของไอ้โด่งมันนะ นะไอ้นี่ก็เชียร์ไม่รู้หาเหวส้นตีนอะไรเลยเหมือนกันนะครับ นะครับ เออฝากบอกด้วยนะครับใคร เอฟ ซี โด่งอัตชัยเนี่ยนะ นะครับ ไอ้นี่ไม่ได้รู้หาเหวส้นตีนอะไรเลยก็ทัวร์ไปลงนะครับ นะ นะทัวร์มันไปลงมันเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยไอ้คนพันเนี้ยไอ้คนตรรกะป่วยนะครับ คนตรรกะป่วยครับ คนไทยเนี่ยหัวใจมันต้องเดียวกัน นะครับ วันนี้พอฮุนมาเนตประกาศมันคิดว่า คนไทยจะยอมสามข้อเสนอนะ ในการเคลียร์ข้อพิพาทพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ พี่น้องเห็นด้วยไหมครับ เขาปากดีนะผมฝากเลยบอกเลยฝากเลยมึงจะมาชนกับกูก็ได้นะไอ้โด่ง ไม่ได้กลัวแม่งมึงเลย นะครับ นะฮะ สามข้อเสนอผมถามว่าเฮ้ยวันนี้ ประเทศไทยเนี่ยคนไทยไม่ได้กินยากคุณดูอาการลนของฮุนมาเนตนะที่ออกมาเสนอนะ ออกมาเสนอว่าไทยมันต้องตามนี้นะ ต้องขึ้นศาลโลกกับเขานะ นะและต้องมาเจรจาในเขตพื้นที่ปักบันที่เหลือนะโอ้ยังมีเหลืออีกเหรอเนี่ย คุณดูสิครับ คือมันจะรุกทั้งแถบเลยดีกว่าตอนเนี้ย พื้นที่ปักปันที่เหลือก็คืออะไรอ่ะเกาะกูดไงครับ เกาะกูดก็มา เจรจาผ่าน เจ บี ซี เอาแต่ปราสาทแต่ละปราสาทขึ้นศาลโลกครับไม่ยอมครับ คุณควรที่จะให้บทเรียนราคาแพงกับไอ้ฮุนมาเนตสองพ่อลูกนี้ไหม ผมถามแค่นี้ ควรไหม นะครับ ดูมันจะเอาอีกนะ <laughs> นี่ยาวไปถึงเกาะกูดและเขตข้อพิพาทต่างๆเนี่ย มันยังเดินหน้าอีกนะครับทั้งที่รู้ว่าตอนนี้ มันเสียอำนาจการต่อรองไปแล้วนะครับ มันเสียอำนาจการต่อรองไปโดยไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วอะตอนนี้เสียรูปแล้วถ้าเป็นมวยนี่เสียรูปแล้วทั้งพ่อทั้งลูกอะ เพราะอะไรครับถ้ามันยังดึงดัน นะครับ มันยังดึงดันอวดเก่ง เอาทหารมาประชิดแล้วบอกไม่รบบอกสันติวิธีมึงเอาทหารมาทำ มึงเหรอครับ ตรงชายแดนน่ะ เอาอาวุธมาเป็นคลังแสงทำมึงเหรอครับตรงชายแดนน่ะ สันติวิธีอ่ะ คุณดูนะครับ การกระทำเนี่ย กับคำพูดของผู้นำแบบนี้เนี่ยอย่าว่าคนไทยไม่เชื่อเลยครับ คนเขมรทั้งประเทศเขาก็ไม่เชื่อมัน เพราะมันทำอีกอย่างหนึ่งบอกสันติวิธี แต่ไอชิปหายเอาทหารมาตรึงเอาทหารมาตรึงทำไมถึงเอาทหารมาตรึงครับ อ้าว ทำไมเอาทหารมาตรึง ก็ไม่เอามาตรึงได้ไงยังไงล่ะครับก็รุกคืบไปในผืนแผ่นดินเขาอะ พอรุกไปสองร้อยเมตรเนี่ย เห็บหมาดิ้นมันยังไม่ทันตายเลย แต่ต้องเอาทหารมาตรึง บอกว่านี่คือประเทศพื้นแผ่นดินของมัน ต้องเอามานะครับ ทำเครื่องหมายก่อนว่ากู บุกประเทศไทยได้แล้วสองร้อยเมตร ผมถามว่า ถ้าคนมันสุจริตใจมันเอากองทัพมาทำไมอ่ะ ถ้ามันบอกว่าสันติวิธีพี่น้องช่วยอธิบาย การกระทำของสองพ่อลูกนี้หน่อยฮะ ฮะ อ๋อเพราะว่าอะไรรุกคืบไปในผืนแผ่นดินไทยไงเดี๋ยวโดนตีกลับกำลังอาจจะไม่พอก็เลยต้องเคลื่อนกำลังพล หนึ่งหมื่นห้าพัน นายพร้อมอาวุธทั้งคลังแสงไปตรึงพื้นที่ก่อน ได้สองร้อยเมตรแล้วดีใจจังเลย กูดีใจมากเลยได้สองร้อยเมตรแล้ว ต้องกระชับพื้นที่ไว้ตรงนั้นนะอย่าถอยร่นนะ นี่นี่คือสาเหตุว่าทำไมมันเคลื่อนทัพ เพราะมันต้องการทำสงครามแล้ว มันแย่งชิงดินแดนแล้วคุณ ตามภาษานักรบตามภาษาทหารนี่คือการรุกคืบแย่งดินแดนเขาแล้วครอบครองเขาแล้ว ยึดพื้นที่มั่นแล้ว มันเลยเอาทหารไปตรึง แต่บอกกับศาลโลกว่าไง สันติวิธีครับ สันติครับสันติครับสันติแล้วมึงเอาทหารไปทำห้องเหรอครับ ก็เพราะไปรุกเขาแล้วไง ทีนี้พอ แม่ทัพภาคสอง บอกว่ามึงจะถอยไหมเจรจาลับกันหลายรอบนะครับ นะเจรจาลับกันหลายรอบนะในห่วงหลายวันที่ผ่านมานะ ถ้ามึงไม่ถอยก็ต้องเปิดฉากแล้ว พอเปิดฉากเสร็จปุ๊บ ประกาศกฎอัยการศึกแล้วมันขี้หดตดหายหมดแล้ว ประกาศกฎอัยการศึกประกาศปิดด่านไปทีละสเต็ปเลยนะ กดดันนะ มึงจะถอยไหมหรือมึงจะ ปีแตกก็มาเลย ปะทะกันทันที นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ต้องถอยร่นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเอาแล้วล่ะนะ พอมาถึงจุดจุดนี้ก็ คนไทยก็ได้เห็นแล้ว นะ ว่าใครคบได้ใครคบไม่ได้พี่น้องนะใครคบได้ อ่าเราก็ว่าไปใครคบไม่ได้คุณก็ว่าไปแต่ต้องให้บทเรียนราคาแพงกับสองพ่อลูก ต้องให้บทเรียนราคาแพงสองพ่อลูกวันนี้คบคนก็ต้องดูหน้า วันนี้บอกว่าเป็นเกลอดองกันสนิทกันคุณทักษิณหรือผู้นำไทยก็ต้องดูแล้วนะครับคบใครเนี่ย ไม่ใช่คบคนผิดชักศึกเข้าบ้าน นี่กลายเป็นผลเสียให้กับคุณทักษิณมากๆนะ เพราะประชาชนก็มองว่าคุณชักศึกเข้าบ้านเลยนะรอบนี้คือมันจะเสียไงครับ ผมไม่ได้โจมตีคุณทักษิณหรือนายก อุ๊งอิ๊งนะ แต่ประชาชนหลายคนเขาคิดอย่างนี้ ว่า ชักศึกเข้าบ้านคบคนผิด หรือไม่ นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับ ผมบอกว่าวันไหนเนี่ย เป็นข่าวของ ฝั่งไหนผมก็ต้อง พูดตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยผมเข้าใจนะครับว่า เอฟ ซี เสื้อแดงอาจจะเคืองผม ในเทปนี้นะแต่มันเป็นการ นะครับ พูดด้วยความรู้สึกคนไทยอ่ะคุณ คนไทยผมไม่เลือกข้างผมบอกแล้วผมไม่เลือกข้างไหน นะครับ ก็เช่นเดียวกับหลายหลายคนวันนี้ฮุนมาเนตใส่เกียร์ถอยหลังแล้วนะครับ นะแต่ ยังบอกว่า ยังคง นะครับยืนยันเจตนารมณ์เดิม คือจะเอาปราสาทต่างๆขึ้นศาลโลกให้ได้ ต่อจากนี้นะครับต่อจากนี้จะเอาขึ้นศาลโลกให้ได้การที่ประกาศนะครับ ให้ทหารเขมรถอยร่นไปสองร้อยเมตรกลับไปอยู่หลุมเดิมเขาเนี่ย เพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะอะไรคุณรู้ไหมเพราะการปิดด่านเนี่ยนะครับ มันทำให้ชาวเขมรเนี่ยอยู่ไม่ได้ ชาวเขมรอยู่ไม่ได้นะเขาเดือดร้อนนะครับไม่ใช่เฉพาะคนไทย เพราะฉะนั้นคุณคิดสั้นเกินไป นะวันนี้คิดสั้นเกินไป อยู่ฤดูกาล ใกล้การเลือกตั้งใช่ไหม เขมรผู้นำเลยต้องอะไรฮะ หาเสียงสนับสนุนโดยการสร้างสงครามกับประเทศเพื่อนบ้าน โอ้โหนี่นะ ผมว่า มันเลวชาติจริงๆอะนะพูดกันตรงๆนะครับ ไม่รู้ใช้ภาษาคำไหนแล้วนะ อืม นะครับไม่รู้ใช้ภาษาคำไหนแล้วนะพี่น้องนะแต่วันนี้ผมผมเก็บกดมากอ่ะ คือประเด็นคือต่อไปจากนี้พี่น้องหลายคนบอกอย่าไปเชื่อใจมันอย่าไปเชื่อใจมันไอ้สองพ่อลูกนี้อย่าไปเชื่อใจมันซึ่ง ไม่เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ ไม่เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วสองพ่อลูกเนี่ยไม่เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะรู้พวกนี้คุณเห็นไหมล่ะ สันดานมันอะอย่าใช้คำว่านิสัยนะครับ นะมันเชื่อไม่ได้ เออ มันเชื่อไม่ได้นะครับ ไม่ควรเอามาเป็นเพื่อนไม่ควรเอามาเป็นพี่น้องไม่ควรนับญาติกับมันนะ นะครับ ยิ่งไอตัวตัวพ่อเนี่ยโอ้โหตัวลูกเนี่ยแรงไม่ไม่แพ้ตัวพ่อเลย ฮุนมาเนตเนี่ยนะครับ เออ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ